โดยทางวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียนะครับ แผนกเผยแผ่ธรรมะชาวท้องถิ่น Peace Point Meditation ได้จัดกิจกรรม Thursday Night Meditation สำหรับชาวท้องถิ่นนั่นเอง โดยภายในงานนะครับ พระทินภัทร สารถชโย เปรียญธรรม 9 ประโยคนำจัดกิจกรรม โดยพระอาจารย์ได้แนะนำนะครับ แล้วก็ทบทวนวิธีการนั่งสมาธิแบบง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ยังได้นำชาวท้องถิ่นนั่งสมาธิเป็นระยะเวลาประมาณ 40 นาที จากนั้นพระอาจารย์นะครับได้บรรยายธรรมถึงประโยชน์หรือว่า benefits นะครับของสมาธิในพระพุทธศาสนา จากนั้นก็เป็นช่วง Q&A นะครับ question and answer ตอบคำถามข้อสงสัยต่างๆ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์การนั่งสมาธิของชาวท้องถิ่น ให้กับเพื่อนที่ร่วมคลาสนั่นเองครับ ซึ่งทุกท่านนะครับก็ได้หลับตารวมใจด้วยวิธีการที่สบาย กายที่สบาย ใจที่สบาย ให้กายและใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็เชื่อมั่นนะครับว่าสันติภาพภายนอกนั้นเริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจของทุกท่านครับ